มาค่ะ เอฟ ซี อีหลาธิดาลาว
โตดังแล้ว โตอย่าลืมเฮาเด้อ บ่ลืมดอก มีแต่เฮาสิเอาโตไปอยู่นำหั่นล่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงอีหลาว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดไปจั่งใดแหน่เนาะ ความคืบหน้าพี่น้องไปเจอคลิปของพ่อภูพ่อภูเพิ่นลงไว้อ่าอีพาอีหลาลูกสาวสามคนไปอ่าอัดไปใส่เสียงเนาะไปใส่เสียงอ่าบัดทีนี้ทุกคนก็ใส่กันแล้วเบิดแล้วล่ะก็เหลืออีอันเนี้ยใส่เสียงเจ้าของจนแล้วแล้วเป็นโปรดิวเซอร์น้อยทายาทศรีวิไลว่าซั่นพ่อภูเพิ่นว่า เดี๋ยวเราไปเบิ่งการใส่เสียงของทั้งพี่ปรารถนาแล้วก็พี่ใหญ่แล้วก็น้องธิดาลาวกันค่ะว่าเป็นจั่งใด
หลวงพ่อสำเร็จชัยรี
ถือกล้องถือกล้อง
บ้านเสารีแห่งนี้
ที่นี่นะพอดี
วันนี้ลูกมากราบวันทาพึ่งบารมี
ลองเกินมันกันแม่นเลย
ชีวิตเจอปัญหายังยีคุ้มร้ายคุ้มดี ชีวิตเจียนตาย
ทำป่ะนะ
ประธานบริษัทค่ะ
อ๋อ
ธิดาลาวศรีวิไล
เปิดเองบ่
จะเป็นคนคุมร้องพี่ปรารถนาแล้วก็พี่ไอซ์นะคะ ในห้องอัดค่ะ หลังจากตัวเองเข้าไปร้องเสร็จแล้ว
เนี่ยมันมันเข้าไม่ถูก
ชูชูชู
ต้องต้องบอกอ่าว่ายังไง
กรมอ่ะเอ่อเอ่อเอ่ออย่างของครูพระอาจารย์อย่างสักอย่างโอ้ยเรียกยังไงอะ
ต้องเรียก
โอ้ย
ครู
ต้องเรียกพ่อครูเข้าใจไหม
โปรดิวโปรดิว
พระครู พระพระคุณพระครูอ่ะ
พ่อพ่อต้องเรียกพ่อ
โอ้ยพระครูอาจารย์นนทานนท์คะ
ไม่ไม่มีอาจารย์พ่อครูอย่างเดียว
กลัวมันยาวไปโลกมันยาวไป
พระครู
พ่อโนพ่อโนก็ได้เอา
พ่อครูพ่อครู
เออพ่อโนนั่นแหละพ่อโนนั่นแหละ
พ่อโนน่ะ เอาพ่อโนคือเก่าหั่นล่ะ
จะจริงง่าย
เอ่อเดี๋ยวหนูสิล่องลองให้พี่ปัดเบิ่งกันค่ะมันเป็นที่เขาบอกเขาว่า
ครับ เออเออ
จุบ
ฟังนะร้องตาม
ก้มกราบขอพรพนมกรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อสำเร็จชัยรีบ้านเสารี
โปรดิวเซอร์หน่อย
ใช้แววเด้
อ่าครับเพิ่งจะเป็นโปรดิวเซอร์ครับกำลังคุ้นมือร้อง
ใช้แวว ลูกสาวเจ้าของห่างเนาะ
ตัวนี้ต้องวักหน่อย ตัวนี้ต้องวักหายใจก่อน
ก็รอชมรอฟังเนาะพี่น้องว่าอะเพลงนี้ออกมาสิเป็นอ่าเป็นไปมาจั่งใดชื่อเพลงว่าไอ้วอนพ่อสำเร็จเพิ่นได้ไปใส่เสียงมาแล้ว แล้วไปเลื่อนเบิ่งคลิปของพ่อภูที่เพิ่นอ่าลงไว้เนาะมื้อนี้พอดีเบิ่งติดละครพี่น้องสงครามหมอลำกำลังม่วนนี่ล่าสุด เห็นบ่พี่น้องแสงจะจะนิดนึง ไปเจอคลิปอ่า ภูศรีวิไลเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วเนาะเพิ่นลงว่าพรุ่งนี้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เปิดฤดูกาลน้องธิดาลาวจะไปหน้างานตั้งแต่บ่ายเลยว่าซั่นไผอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังแรงใจในเด้อครับว่าซั่นผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปอ่าให้กำลังแรงใจอีหลาเด้อมื้ออื่นอ่าหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเพิ่นจะเปิดฤดูกาลน้องธิดาลาวจะไปหน้างานไปตั้งแต่เว้นพุ่นล่ะเพิ่นว่าผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังแรงใจอีหลากับพ่อผู้กับน้องๆหลายๆคนเนาะไปเปิดนี่แล้วไปเปิดอีกคลิปนึงพ่อผู้เพิ่นลงไว้อัปเดตอีหลาเกินลูกข่อยมีแต่คนเรียบร้อยบ่ดื้อจักคนเพิ่นว่าพี่น้องไปเบิ่งกันจ้ะ
อีหล่ากินหนักแม่
เรียบร้อยของพ่อผู้เป็นแนวใดก็เด็กมันเรียบร้อยเนาะพ่อผู้ต้องทำใจมีลูกอ่าบ่ดื้อพ่อผู้ก็ต้องทำใจแล้วชั่วโมงนี้ไปเจอคลิปอีหลาหลายๆคลิปพี่น้องไปไล่เบิ่งพ่อผู้ก็พาไปเฮ็ดอิหยังแหน่มื้อนี้เพิ่นก็ไปมื้อนี้ก็หกชั่วโมงที่แล้วเพิ่นบอกว่ามานั่งรอรับเงินมันนี่แกรมจากต่างประเทศที่ส่งมาละให้แต่สายตาแนมไปเห็นไอ้โฆษณาชาบูเพิ่นว่า <laughs> แล้วก็อันนี้เพิ่นพ่อผู้เพิ่นลงลูกสาวเพิ่นไว้วิดีโอธิดาลาวลอยกินข้าวก่อนหมู่เพิ่นว่าพี่น้องกำลังมามาไล่เบิ่งอ่าคลิปอีหลาปั๊บแล้วมันมีอีกคลิปหนึ่งพี่น้องไปเจอพ่อผู้เพิ่นลงไว้เมื่อวันที่ยี่สิบสองพี่น้องอีหลาอ้างทะเบียนรถวันที่ยี่สิบสองที่พ่อผู้เพิ่นลงไว้ยี่สิบสองกันยาเพิ่นอ้างว่าพ่อพ่อรถทะเบียนคืองามแต่ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าอีหลาว่าจั่งใด
ห่วยแม่พ่อเห็นทะเบียนรถงามงามบ่แม่นมันสิบ่ออกตัวนี้ซะบ่
อะไร ยี่ใส่ทะเบียนรถคันไหน
นี่มามามาสิพาไปเบิ่งนี่
ใส่เดี๋ยวนี้
นี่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 
เอ้ยนี่
เฮ้ยนี่นี่
ไม่ทะเบียนรถยังก็สีงามปานนั้นป่า
ทะเบียนรถว่าซั่น
เพิ่นจากอ่างเพิ่นจากอ่างหอบฝันขามโค้งมันว่า หมาหน่อยเอ้ย
อ่าทะเบียนรถงามงาม
งามหลาย พี่ทะเบียนรถน่ะ
อ่า
อันนี้เห็นโมเมน
ซื้อได้เลยเด้อค่ะ
เหมือน
เรือนแล้ว
ถึงว่าถึงจะว่ากันเนาะ
ค่ะ ไปจดแม่ตะเคียนแม่ตะเคียนเป็นคนบอก
โอ้
เออ
ย
มาที่ว่าการ
เออโอ้มันก็มีรถหอบฟันกลางโค้งใช่ปะ
โอ้นี่ ใครอยากได้เด้อค่ะเอ่ออันหนึงก็ห้าสิบบาท
โอ
บาย
้
เชื่อข้อยบ่ เอฟ ซี พี่น้อง ถ้าข้อยเห็นคลิปนี้ก่อน แม่นข้อยถูกแท้ เอ้า ตรงๆเลยจ้า สามตัวตรงๆเลย จริงๆอะสิอ้างป้ายชื่อเพลงเจ้าของอยู่หลังรถ แต่บอกว่าไปดูทะเบียนรถเพิ่นว่าเพราะทะเบียนรถงามเพิ่นว่า ก็งามอีหลีแหละพี่น้องสามตัวตรงๆเลย เพิ่นไปเจอสติกเกอร์ เนี่ยเพิ่นไปอ้างพ่อเพิ่น นี่ ไปเจอสติกเกอร์ ไปอ้างพ่ออย่างจริงๆอยากสิไปอ้างพ่อว่าไอ้มีสติกเกอร์ชื่อเพลงเจ้าของอยู่หลังรถ ก็เลยบอกว่าทะเบียนรถงามๆพ่อว่าซั่น ว่าถ้าถ้าแอดมินเห็นตั้งแต่แรกนะ สามตัวตรงๆเอาพี่น้อง อีหลีโลด มาเจอซ่าไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเจอตั้งแต่ตอนแรก แม่นได้แท้ๆ สามตัวตรงๆเลยแหละ <laughs> สำหรับธิดาลาวเนาะอีหล่าก็กำลังฝึกตอนนี้เห็นพ่อผู้เพิ่นลงว่ากำลังฝึกให้ใส่คำออกคำ เนาะเพื่อสิเป็นอ่า ใส่คำออกคำให้มันชัดเจน สำหรับอ่าพ่อผู้เพิ่นกำลังฝึกลูก ฝึกเต้าเพิ่นอยู่เพื่อสิได้ไอ้ชัดถ้อยชัดคำ เดี๋ยวถ้าเรามีอ่าข่าวอิหยังหรือว่า อ่าวิดีโอ คลิปน่ารักน่ารัก ของอีหล่าเดี๋ยวเราจะมามัดรวมแบบนี้แหละให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่ากำลังหา detail หารายละเอียด หาคลิปเก่าๆอีหล่ามาให้ เอฟ ซี อ่าของอีหล่าธิดาลาวได้เบิ่ง ก็ไปเจอหลายคลิป และมีคลิปอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง เห็นแล้วแบบ มักไหมพี่น้อง พี่น้องไปฟังนำกัน
โตดังแล้วโตอย่าลืมเฮาเด้อ บ่ลืมดอก มีแต่เฮาสิเอาโตไปอยู่นำหั่นล่ะ